你看哈，一般是他他讲的是这样子，
อ่าดูดูมาพี่ดูทั่วไปนะจะทำแค่เนี้ย
他讲的是这样子哈，
อ่าถ้าถ้าที่เมื่อกี้เขาส่งมาให้นะก็แค่นี้เอง
他讲的是这样子而已。
นิดเดียวเห็นไหม
我
มันแค่กระแทก
我动作是这样，
แต่ดูของเขานะเขาบิด
又又弯又，
แล้วทั้งบิด
同时这个最
บิดเป็นกรวยอ่ะ
这个最顺骨头，
มันก็จะสอดคล้องกับข้อกระดูกที่มันจะบิดไปในแนวทางนั้น
深层的骨头才矫正得到。
แล้วกระดูกข้อลึกๆก็จะพลอยโดนดัดไปด้วยแต่ถ้าเรากระแทกเฉยๆ
他就他就靠
มันไปไม่ถึงครึ่งหนึ่ง
靠到而已，但是我就是加这个这个，他们就有加这个，我是这样子，
อ่า อ่าอ่ามัน
哦，多一个旋转，
อ่ามันตัวเนี้ยตัว
他只有推，他只有推了。
บิดเป็นกลวยเนี่ยบิดเป็นกลวยถึงจะเข้าถึง
มีบางทีเดินแบบหมอเจอแล้วพี่ไม่ให้ทำเลย
一般他们。
แล้วทำบางทีมันบาดเจ็บกล้ามเนื้อ
มันทำแล้วมันค้าง
คือ โอ้ไม่ทำแล้วไม่ไม่สบายแบบมึนหัวไม่ทำเลยบอกถ้าเป็นหมอไทยจัดให้ไม่เอาเลยนะกลัว
ใช่ใช่ 的动作是怎么样？
一个弯一个转，同时动作。
วัน อ่า ทั้งหมุนและบิดไปพร้อมๆกัน
你看他腰椎有没有？这样扶着，
อ่าตัวนั้นเอวเห็นไหมปั๊บ
这样弯的时候，对不对？
แค่บิด
最后的力量是什么？
แล้วยังทิ้งน้ำหนักบิดไปด้วยนะ
อ๋อเนี่ยถูกต้องแล้วคือจะให้ฝึกคือที่จะฝึกรุ่นใหม่เนี่ยก็ฝึกท่าหงส์เนี่ยเขาเรียกว่าท่าหงส์ท่าหงส์
โอ้
两个动作同时动。
อืมอืม
เหมือนยิปมันแหละ
哎，我我我刚才
สะบัดเอว
没有
เห็นอย่างนี้
ให้อะ
录没有录到
เห็นอย่างนี้ไม่ใช่ง่ายนะ
没有抗阻力
螺旋的理论啊，理论啊，
理论，但是所有那个力学原理最没有抗阻力的就是螺旋理论。
嗯，进出对不对？
这样转动有没有？
啊，
旋转有没有？
嗯嗯
这个最没有抗阻力的，所有的武术基石都是做螺旋理理论。
嗯嗯嗯嗯
像那个星球爆炸，
嗯
它也是砰，那下还是你你看那个云层，它也是一个螺旋理论。
啊啊，台风
对啊，螺那个流水流，水流是你看在流，它也是这样螺旋理论。
都是水流，对对，
还有叶子掉下来，这个还在转。
所以你打开也是靠这个理论，
对，
打开进去都，
对，螺旋，
所以他们进去也是这样螺旋的，
对，它是用身体的重量，
หมุนควง อ่าแต่ว่าต้องใช้น้ำหนักตัว
就是用身体的重量，所以这个很简单的螺旋理论。任何事，那武术也是一样，有没有？这个功夫正拳功夫，这个也是也是螺旋。
อืมอืม อืม
哦，这也是螺旋。像你这个有没有？像那个擒拿有没有？
อ่า
กล้ามเนื้อมันบิดอยู่แล้วแล้วคุณไปดึงนะยิ่งเจ็บหนัก
นั่นแหละอ่า
มันคุณไม่ได้บิดควงอย่างที่เมื่อกี้ใช่ไหมใช่
ใช่ไหมอ่า ถ้าบิดควงมันจะเขาเรียกว่าคล้อยตาม
มันต้องคลายเกลียวคลายเกลียวคลาย
แสดงว่าเมื่อกี้เมื่อกี้เขาจับตันข้อไหล่ใช่ไหม
คล้อยตามเกลียวของกล้ามเนื้อ อ่าเขาบอกทั้งตัวเลยบอก
โอเคเดี๋ยวก็
ทั้งตัวต้องใช้เทคนิคนี้หมด
ให้เราซื้อ
อืม
螺旋理论这个把它，它是这样，它一这样可以是咔咔不舒服，
อืม
螺旋就是这样，开了，
อ๋อ对对对对
哦，
บางที
关节就不会
บางทีเขาก็ไม่อยากจะทำหรอก
卡住了。
อ๋อเขาพูดชัดว่ามันมาจากการมอง แม่น้ำลมไต้ฝุ่นมันจะเป็นลักษณะหมุนควงหมด
因为我刚开学的时候是以前加拿大一个
เขาจะมาเปิดให้อ่ะเปิดเมื่อไหร่
肺医师有四十年的经验，
แล้วเปิดประตู
อืม
我看他的录影带，他讲顿推，
ให้หมอเดชมาสั่งเปิดประตู
อืม
诶，
เออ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 
顿顿推，
เออ
อืม
我看诶这个动作不错，我发现哦，
มันคงเป็นอย่างนี้แหละ แล้วทำไมอยู่ใกล้
还有更好的，
还还要更好
อยู่ใกล้กันทำไมไม่คุยกันนะเขาสนิทกันเขาบอกขนาดเรื่องอาหาร
顿转，
顿转啊
อาหารข้าวอะไรให้หมอเดชคุยยังคุยได้แต่เรื่องแค่นี้
同时动作要同时，
同时
ไม่คุย
力量从哪里来？腰来，肚子来。
嗯嗯
ดีแล้ว
但是那个你你训练那个腰来的还是不那么容易，对不对？还是要一段
对，刚开始要养成这个习惯，
มันมันมันไม่เหมือนเราเขาเขาวาง
养变成习惯。
像我们打乒乓球，我刚开始打打不好，
คนไข้ไม่ได้เราเราวางได้
嗯
奇怪怎么打都打不好，
ถ้าถึงบอก
原来是用手部带动腰部，
ถ้ามันจะ มาทุกอย่างไม่ต้องมาแซวเราหรอกมึงวาง
手带腰
我是现在不对了，
ไม่ได้มึงวางไม่ได้มึง
现在腰才动手，正好相反，速度才会快，力量
มั่ว เอาพูด
อืม
才会大。
ถึงความจริงไหม
อืมอืม
因为我也是选手，我也知道怎么发力技巧，
โอ้ยมาพอแป๊บนึงก่อนค่อยไป
这个最重要，最重要就是这个。
但是你你这样跟跟那个 以前传统的观念是用丹田
แค่เดียวเอง พอเนี่ยพอตรงนี้พอสายปุ๊บ
另外一回
类似的，类似，但是
类似嘛
แป๊บเดียวเอง
丹田跟腰一起同时
เดินสักชั่วโมง
อ่า
出力，
เราต้องไปทาง
อ่า
同时
นู้นแล้ว
อ่า同时的对
下半身出力，
คือเข้าใจว่าถ้าพุ่งขึ้นไป
嗯嗯
ตันเถียนเหรอ
จัดการตรงนั้นแล้วนะ
对，
下半身出力
เราไม่ต้องรีบเท่าไหร่หรอกจริง
不能用下半身思考。
เข้าใจไปถึงไปถึงก็ไปแวะหมอเดชเดี๋ยวอาจารย์ก็ทำงาน
<laughs>
อันนี้เป็นท่าที่เรียนรู้จากหมอเย่
重心要放低才会有腰。
และตัวจะต้องย่อลงเยอะเอวถึงจะสะบัดได้แรง
ไปเลย อ่า ใช่
对对对，
โอ้ยเว้ยเอาข้างนี้ข้างนี้มาก
说很简单，
อ่า
做好。
ไปทำข้างนี้เดี๋ยวข้างข้างมาก
แต่ว่า แม้บอกเทคนิคแล้วก็ต้องไปฝึกฝน
อ่า
ให้กลายเป็นความเชี่ยวชาญ นะ
而且哦，
อันนี้เป็นหัวไหล่อันนั้นเป็นเอว
啊，而且这边有多少力，这边要加多少力，
อ่า แรงทางฝั่งนี้ฝั่งนี้ต้องใช้แรงเท่าๆกัน
所有的重量，
แล้ว 顺便ตุน
重量都在这里，这里，
อ่าแต่น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งนี้มาก
预防它跑回来。
เพราะว่าเพื่อไม่ให้ไอ้หัวไหล่มันกระดกขึ้นไป
而且蹲低以后，
แล้วพอย่อต่ำ
不是这样子，不是这样子。
ไม่ใช่แค่นี้ไม่ใช่แค่กดลงเฉยๆกดลงแล้วยังบิดด้วยบิด บิดควงต่ำลงด้วยนะ
下沉，
แรงมันถึงจะไป คล้อยจอง
有没有？
อ่าเห็นไหมพร้อมๆกับ ขาหลังเนี่ยจะเป็นตัวกดแรงลงไป
我肩膀没有动。
โดยที่หัวไหล่เนี่ยไม่ได้เคลื่อนเลย
有。
อ่า顺便ข้างหนึ่งงอข้างหนึ่งอ่า这边会更更固定เลย
对，不要让它移动。
อ่าอันนี้อย่าให้มันขยับ
嗯，还有这里，
两边都一一起出力
对，同三个点，
อ่าหนึ่ง
一、二，
ทั้งที่ศอกทั้งที่มือและทั้งที่ขาออกแรงพร้อมกัน
腿。嗯，OK。